เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับพวกค้าขายพวก น้ำกระเทียมดองกระเทียมพวกนี้ คือทางเราต้องการขยาย โรงงานที่เราผลิตอยู่เนี่ยเพราะว่ากำลังที่เราผลิตมันไม่เพียงพอต่อ ความต้องการแล้วก็ต้องผลิตเพิ่มฉะนั้นเราต้องซื้อเครื่องจักรเข้ามาเพิ่มฮะ พอดีว่าไปเจอทาง Facebook นะครับแล้วก็ดูเป็นบริษัทที่ดูน่าเชื่อถือก็เลยลอง search ข้อมูลดูก็ โอเคครับก็ถือว่ารวดเร็วนะครับเพราะว่าตอบโจทย์ได้ตรงประเด็นทุกคำถามแล้วก็ขั้นตอนวิธีการจะไม่ยุ่งยากเหมือนธนาคารนะเพราะเราไม่ได้ใช้เงินจำนวนมากเท่าไหร่ก็คือแป๊บเดียวได้เลยในขณะที่ธนาคารเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้องนั่นต้องนี่มันเยอะกว่าหลายขั้นตอนนะแต่ว่าทางสมาร์ทฟินเรารู้สึกว่ามันน่าจะเร็วกว่าครับผม